ทอฝันสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ วันนี้ทอฝันจะมาแนะนำตุ๊กตาประจำตัวทอฝันนะ ตุ๊กตาชื่ออะไรลูก
สีส้ม
สีส้มชื่ออะไรนะ
สีส้ม
สีส้มชื่อโด อันน้อยเป็นคนใส่เสื้อให้นะ
มีกับท้อง
โอ้ไหนใส่ได้ใส่กางเกงให้ด้วยไหมนั่น ดูสิ ไหนใส่เกงให้ด้วยไหม
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวให้ตัวแล้ว
โอ้ โอ้ใส่เกงให้โดแล้วนะ
มีกับท้อง
โอ้มีทองด้วย
ตู้ มีท้องกับตู้ด้วย
โอ้
มีช่องหนูด้วย
<laughs>
มีช่องหนูด้วย
เหลือทองหนูด้วย เออ
มีทองแม่ด้วย
โอ้ทองแม่ด้วยอ่า
มีช่องแม่ด้วย
<laughs> ไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
มีช่องแม่ ด้วยอ่ะ
นูนไปแกล้งแม่แล้ว